ใช้ไฟฟ้าถ้าปลูกกล้วยฮอด 3,000 กว่าต้นนี่เดือนหนึ่งสิเบิดค่าไฟประมาณ1,000 กว่าบาท ไร่หนึ่งเฉลี่ยตก400ต้นครับไร่หนึ่ง คือ2คูณ2มันจะอยู่ใน400ต้นพอดี
สวัสดีครับ ต้อนรับพี่น้องเบิดสุขุสุคนครับ เข้าสู่ช่อง Jack Channel ครับ มื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศครับพาพี่น้องมาเบิงน้ำหยดนะครับน้ำหยดระบบโซล่าเซลล์นะครับแล้วก็พาพี่น้องมาเบิง การปลูกกล้วยหอมนำนะครับ ว่าปลูกจั่งใดนะครับ ฝากแหน่จักหน่อยนะครับเด้อสำหรับพี่น้องท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมนำนะครับ แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook ผมนำนะครับชื่อ Jack Channel คือกันนะครับ ฝากไว้แหน่จักหน่อยนะครับเด้อ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอันเมื่อนี้สาธิตการ แช่ น้ำยาเร่งฮากกับเชื้อราครับนี่ แช่หัวไว้แล้วก็ ค่อยปลูกน้ำก้น
ก่อนจะลงปลูกเนาะพ่อเนาะ
ก่อนจะลงปลูกแมน
แช่เพื่ออิหยังครับนี่ครับ
แช่ให้มันสดตัว แช่
กันเชื้อราพร้อม
แมนกันเชื้อราครับเร่งฮาก ให้หนอมันสดเวลาเขาออกไปปลูกก็เอาออกเท่าละ10 หนอ20 หนอปลูกแล้วเขามาออกไปเรื่อยๆจริงๆนะ
พาไปเบิ่งระบบน้ำหยดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
ตัวนี้ก็เบื้องล่างบ่นี่ตัดนอไปแล้ว ปานอได้ประมาณอาทิตย์หนึงละบ่ฮอดอาทิตย์หรอกประมาณ5 มื้อ
หลังจากที่ปลูกลงดินจักมื้อพ่อค่อยปาด
ได้เกือบเดือนหนึงครับบ่ฮอดเดือนก็ให้ย่างขี้ไล่บ่ให้ต่ำกว่า20 มื้อครับนี่ ให้ได้20 มื้อค่อยตัดนอมันค่อยตัดประมาณเที่ยงนี่แหละ
ตัดให้เขาแตกยอดใหม่เนาะ
แม่น
ไปเบิ่งระบบน้ำกัน
ตัวนั้น มาเบิ่งให้เพิ่นฟังกันมันถือกหนาว มันนั่นกล้วยถือกหนาวมันจำเป็นต้องได้รีใบใหม่ ตัวนี้ครับมันกล้วยมันถือกหนาว ช่วงเดือนมกราคมยานมันเป็นหนาวมันเป็นล่าน้ำค้าง ใบตัวนี้ก็ต้องได้ตัดออกเบิดเพราะว่าถ้าเขาบ่ตัดออกบ่แตง กล้วยมันก็สิบ่ใหญ่ ก็คือใส่ปุ๋ยเดือนละเทื่อครับนี่ฮอดขวบเดือนก็คือใส่เลย สิพาไปเบิ่งระบบโซลาร์เซลล์ครับบัดนี้ เป็นเบิดปลาเลยเดี๋ยวแตงเพิ่นได้ขึ้น
ตัดแต่งออกแล้วงามปานหยังเนาะพ่อเนาะ
แม่น ยังบ่มีเวลาไปซื้อยามาฉีดครับตัวนี้ กำลังมันก็สิเศร้าแล้วเพราะมันเศร้าหนาวแล้ว
ต้องฉีดยาในกันเชื้อราอีกบ่ครับนี่
กันเชื้อราคือยาออติวานะครับผู้ใดมีปัญหาเรื่อง ใบด่างหรือล่าตากบนี่สิครับนี่ ซื้อยาออติวาน้ำร้านค้าเบิด
นี่เบิ่งนะครับพี่น้อง ลักษณะใบที่กำลังสิเป็นเชื้อราอันนี้ราอิหยังก็พอ
อันล่าน้ำค้างอันนี้
ราน้ำค้างนะครับเนาะนี่มันจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
มันติดหนาว ซุ้มมันใหม่ตัดออกเบิดแล้วครับนี่ ซุ้มมันใหม่นี่ต้นใหม่ๆ ตัวนี้คือท่อมาจากโซลาร์เซลล์2 นิ้วครับ เป็นท่อ PE ตัวนี้ คนละ ประมาณ1,700คือมา2คนเมื่อนั้นเป็นเงิน 3,400 กว่า
มานี่ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเด้อกล้วย มีหลายรุ่นเลยนะครับ อันนี้จักเดือนแล้วครับพ่อมังนี่
ตัวนี้ประมาณ2 เดือนเพราะว่ามันติดหนาวเพราะมันนั่นขึ้น เบิดหนาวแล้วเริ่มขึ้นแล้วใส่ปุ๋ยแล้วครับตัวนี้ มันแห้งกว่าบาดาลเลยน้ำหมด
นี่เด้อครับพี่น้องเบิ้ง ระบบน้ำแผงโซลาร์เซลล์ปั้นน้ำขึ้นมาจากห้วยนะครับ ตรงนี้ เท่าไหร่ครับพ่อนี่
แต่แผงละ3,600มันมี4 แผงครับนี่3,600ไปซื้อมาแล้วมาจ้างสร้างอยู่บ้านติดตั้งให้ครับ ประหยัดต้นทุนไปประมาณ 6-7 พันพุ่นละ นี่ครับอันคือเสมอตัวนี้ใส่2 ระบบแบบไฟฟ้ากับโซลาร์เซลล์ ไว้แต่ตัวนี้ไม่อยู่กลางทงใส่ระบบเดียวคือโซลาร์เซลล์อย่างเดียวครับนี่ ต้องได้เปิดตัวนี้มันยามันห่อนครับ
ระบายความร้อนเนาะ
ระบายความห่อนว่ากองมันถึบ นี่เสียงน้ำกำลังขึ้นแล้ว
แล้ว อัน โซลาร์เซลล์กับน้ำบาดาลนี่อันใดสิประหยัดกว่ากันครับพ่อ
บาดาลไฟฟ้า
ถ้าคำนวณค่าใช้จ่ายไหม
ตัวนี้ประหยัดกว่าครับถ้าตัวนี้มันกุมได้ประมาณ 3-4 ปีนี่คือตัวนี้มีกำไรหลายกว่าใช้ไฟฟ้า ถ้าปลูกกล้วยฮอด 3,000 กว่าต้นนี่เดือนหนึ่งสิเบิดค่าไฟประมาณ1,000 กว่าบาท คือตัวนี้ประหยัดกว่าครับเดี๋ยวนี้ เริ่มเน้นทั้ง โซลาร์เซลล์หลายแล้วเดี๋ยวนี้การเกษตร
นี่นะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ตัวนี้มันเป็น รุ่นหรือยังล่ะ750 โวลต์กับ ใส่ไฟ220 โวลต์หมดตัวนี้ มันรุ่นนี้มันต้องใส่4แผงครับ น้ำนี่ขึ้นแห้งเปิดได้เท่าละ300-400 ต้นครับเดี๋ยวนี้
โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำกัน
ไปเบิ่ง ต้นทางครับ มันหน่อยครับเปิดบ่ฮอด300 ต้นบ่ได้เลยครับนี่ต้องได้เตรียมเปิดว่าวไว้ฮอด300 ต้นขึ้นเมื่อค่อยเปิดโซลาร์เซลล์มาได้ เพราะว่าสูบตรงครับนี่บ่ได้สูบขึ้นแท่งครับ สูบตรงอัดเข้าสายเลยครับ แต่ต้องได้เปิดว่าวตัวนี้ไว้ให้มันได้300 หัวกันค่อยยกสวิตช์โซลาร์เซลล์ขึ้น
น้ำแห้งดีเนาะพ่อเนาะ
แห้ง
พี่น้องเบิ่งอันนี้เป็นหัวอีหยังพ่อนี่
หัวสปริงเกอร์ตัวนี้คือ ถุงละ100 บาทก็มีอยู่100 หัวครับนี่ตีเฉลี่ยแล้วถือหัวละบาทครับ
หัวละ1 บาทนะ
มันสิดีกว่าน้ำหยดถ้าน้ำหยดนี่มันสิหยดมาแล้วมันจะให้เกิดหญ้าเร็วครับ ตัวนี้ดีกว่าน้ำหยด
เปียกดีก็กันเนาะครับเนาะ
แมน เปิดประมาณจัก30 นาทีนี่ก็หงเลยครับนี่ หัวหนึ่งถ้าเปิดเท่า30 นาทีนี่ประมาณ 3-4 คู่เลยครับนี่ บ่ธรรมดาน้ำที่สิเปิดแต่ละหลุมนี่
แล้วการขึ้นน้ำเนี่ยพ่อขึ้นจังไดครับนี่อาทิตย์ละเทื่อบ่หรือจังไดครับ
เป็น อยู่นี่เน้นบ่ามือหนึ่งเปิดตัวหนึ่งบ่หวานบ่ได้เสียค่าไฟครับ เพื่อเน้นน้ำเลยหนาแรงนี่บ่ต้องให้มันนั่นสงัก หลังจากปลูกสนนั้นแล้วผมก็สิได้แก่เฟื่องมากบครับ กบเฟื่องให้หญ้าซุ่มนี้มันขึ้นบ่ได้ กบเฟื่องเบิดคือแปลงเทิงๆแล้วครับนี่ แปลงเทิงๆปกจนว่า บ่มีอากาศเข้าไปในหน้าดินเลย บ่ให้เกิด วัชพืชหรือหญ้าซุ่มนี้แหละครับบ่ให้มันเกิดจักเม็ดเลยมันก็งามกล้วย
ค่อยสิคุ้มหญ้าได้แม่นบ่พ่อ
แมนเชื้อรานี่ ถ้ามีหญ้านี่เชื้อราขึ้นแน่นอนป่ากล้วย แต่ตามที่ผมเห็นมาคือมี3 ปีแล้วแต่ผมปลูกเฟื่องแบบนี้ หญ้าที่บ่สามารถรอดเกิดขึ้นมาได้จักต้นเลยครับ มันนี่ส่งผลให้กล้วยเฮาสมบูรณ์เชื้อราก็สิบ่ค่อยขึ้น ยังเบิ่งช่วง
ไปเบิ่งอีกตรงนั้นนะครับ ใหญ่แห้งนะครับเด้อพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวผมสิ หมุนกล้องให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่จักไร่ครับพ่อปลูกทั้งเบิดนี่
อยู่นี่6 ไร่ ว่าได้ตีเฉลี่ยแล้วอยู่แปลงนี่6 ไร่ได้ 2,100กว่าต้น 2,100กว่าต้นครับเบิดแปลงนี่
เบิดแปลงนี่แปลงเทิงนี่เนาะครับเนาะ
แปลงเทิงนี่ประมาณ800ต้น อยู่ซุ่มนี้รวมแล้วมันสิเข้าวาง1,200ต้นมันก็สิเข้า3,000ต้นจริงๆนะ
ครับ
6 ไร่7ว่าได้ผมปลูก ไร่หนึ่งเฉลี่ยตก400ต้นครับไร่หนึ่ง คือ2 คูณ 2มันจะอยู่ใน400ต้นพอดี มันไม่หลุดมันไม่ขาด เดี๋ยวนี้บ่มีเวลาไปแก้เฟื่องอยู่ เดี๋ยว
ระยะห่างในการปลูกนะครับ2 คูณ 2ถ้าเป็นเมตรครึ่งได้บ่พ่อ
มอมันสิทีพดด้านนี้เม็ดครึ่งอยู่เพราะว่าเป็นหยังคือเม็ดครึ่งครับ คือเฮายกล่องแล้ว ดินมันออกไปเบิดบ่ ถ้าสิมาเฮ็ด2 คูณ 2กล้วยมันก็สิตกมาอยู่ริมร่องก็เลยยับไปด้านนี้ก็เลยตก ด้านนี้สิตกประมาณเมตร 80ไปแต่ด้านนี้คือ2 เมตรครับ มันจำเป็นเพราะว่าเฮายกร่องจังซี่เด้ ถ้าเรายับต้นลงมานี่มันก็สิอยู่วางลุมจักหน่อยมันสิบ่ดีนะ มันสิใกล้หม้องน้ำมันถ้าใส่ปุ๋ยให้น้ำสิไหลลงมาสิไหล
อ๋อครับ
บ่เป็นหยังกล้วยมันสิเนื่องหาอากาศเองครับช่วงนั้นจมใหญ่มากแล้วสิเนื่องหาอากาศเองของมัน มันสิจัดล็อกระยะใบระยะต้นของมันเองถ้าเราปลูกอยู่ในนี่ล่ะ น้ำครับนี่ให้ซื้อแบบนี้เฮ็ดง่ายก็แบบอื่นครับแบบนี้เขาใส่สว่านจอแล้วก็มีลูกยางห้องครับตัวนี้ ลูกยางห้องแล้วก็กดเข้า ต่อง่ายก็แบบแต่ก่อนนี่ต่อยาก อัน หลุมหนึงจะใส่ฝุ่นประมาณเครื่องคู่นี่แหละครับนี่ ฝุ่นใส่เครื่องคู่แล้วก็แกบเครื่องคู่ ปูนขาวน้ำครับก่อนที่เราสิลงปลูก ถ้าเราบ่ใส่หยังซะเลยมันสิบ่ค่อยงามครับกล้วย ผู้ใดมีหลายก็ ให้ใส่หลุมละคู่ก็ได้ครับฝุ่นนี่ก็ อีแตกหนึงก็ถืออีแตกละ 2,000 แล้วครับนี่ แกบนี่อีแตกหนึงถืออีแตกละ200กว่าบาทเขาบ่ได้คำนึงถึงค่าไฟนะเปิดเบิดนี่ ก็พอสิเปียวมานี่โอ้ ไม่คิดเบิ่งค่าไฟแล้ว ถ้าเดือนหาครั้งนี้ตกฮอด 3,000 บ่เด้ หา7-8 ไร่นี่เดือนละ 3,000 ค่าไฟครับนี่ ตัวนี้คือลงทุนซื้อโซลาร์เซลล์ประมาณ 20,000 24,000 กว่าบาท เบ็ดเสร็จของโซลาร์เซลล์ตัวนี้ครับ4แผง ซัมเมอร์นี่จะเป็นรุ่น2แรงครับ ใส่ได้2ระบบแต่มาอยู่ทงนี่คือเปิดระบบเดียวครับ ระบบไฟฟ้าคือตัดออกไปเลย
ไปครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งวิธีการปลูกกันหลังจากที่ แช่น้ำยากันเชื้อราแล้วพี่น้อง
โอ้มายายไว้เท่าละ10 กว่าต้นครับยายหลายๆปลูกบ่ทันมันสิเหี่ยว จะยายไปน้ำปลูกไปน้ำครับ เท่ากับ พ่นฝุ่นกับแจบอยู่ในหลุมนี่ ให้มันเข้ากันจักหน่อยแล้วก็ ขุด ลงเลยๆครับวิธีปลูกกล้วยปลูกตื้นบ่ได้เพราะว่าฮอดหน้าฝนมานี่ลมพัดกล้วยล้มเบิดครับปลูกตื้น ผมก็สิเลือกปลูกเล็กๆจักหน่อย
ประมาณจักเส้นครับพ่อ
ประมาณ20 เส้นได้บ่ได้อยู่20 ถึง 25แล้วครับนี่ เอาลงป่านนี่แหละครับ คนแจบกับฝุ่นกับนี่เข้ากันแล้วก็ถมเลยครับมัน ง่ายครับเฮ็ดง่าย เมื่อถ้าคือง่ายแล้วเฮ็ดไปแล้วก็เมื่อยอยู่ครับ ว่าแต่ง่ายง่ามขายผลผลิตนี่ มันสิเศร้าเมื่อยครับ นี่แหละครับซ้ำนี่ก็พอแต่ละต้นถ้าดึงมือมันแหน่นสิ ตามผมปลูกมาปีหนึ่งผมไม่ได้ฝังลึกจังซี่ ฝนตกมาดินมันหลม ลมพัดต้นกล้วยล้มเมดครับ ก็เลยแนะนำให้ปลูกเลิกจักหน่อย ดินเป็นดินจีม่อนครับอยู่นี่ ดินจีม่อนนี่คือสิบ่เก็บน้ำฝนตกมากก็สิแห้งเร็วครับ ถือกันกับปลูกกล้วยครับดินอันนี้ ครับดินจีหินปนดิน ก็ดีครับ มันนี่แหละ
อันนี้พ่อปลูกคนเดียวเลยบ่ครับนี่
แม่นขุดหน่อไว้ตอน แซ่หน่อไว้ตอนยามมื้อแลงครับ ปกติยามมื้อเช้ามาปลูกแต่เช้าครับ เพราะบ่ฮ้อน ฮากนี่คือหน่อกล้วยนี่ ฮากเก่ามันบ่มีประโยชน์หยังแล้วครับนี่ เฮาก็ฝานให้มันเกลี้ยงจั่งซี้แหละครับ หน่อนี่หน่อสดๆ พอดี สิบ่แก่พอดีปลูกเลยครับนี่ สดดี ถ้าปลูกแล้วมันสิเริ่มติดขึ้นมาเลยครับ ฮอดวาง 20 กว่ามื้อขึ้นเมือ เฮ้อเดือนหนึ่งเฮาก็มาตัดนี่แหละครับ ให้ได้ประมาณเดือนหนึ่งหรือ 20 กว่ามื้อก็ตัดเพียงนี่แหละครับ ต้นมันติดล่ะ
ต้องให้ต้นมันติดก่อนแม่นบ่ครับ หลังจากที่ปลูก
เฮาเบิ่งลำต้นมันสิสดๆ คืออยู่ฝั่งนั่นล่ะ คือตัวนี้ผมก็สิตัดแล้วครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็สิตัด ตัดต่อคือยังอันที่ตัดปานมาแล้วนะ มันเฮ็ดผู้เดียวแต่ปลูกหลายแล้วมันบ่ทั่วถึง คอยเฮ็ดไปแต่ละเล็กละหน่อยครับ คือหลุมนี่ผมก็ใส่รถเจาะเอานี่ เฮ็ดเครื่องเจาะใส่รถไถนี่ครับ 36 แรงน้อยๆ สิแหละ ใช้งานได้หลาย ประโยชน์ได้หลายครับ รถน้อย เฮ็ดน้อยเจาะมาเจาะเป็นหลุมเหมือนเร็วเก่าประหยัดแฮงครับ บ่เมื่อย พอดีเฮ็ด คือแปลงกล้วยแปลงนี่ เป็นแปลงของสำนักงานเกษตรอุดรเพิ่นมาออกใบอันกีพีให้ครับนี่ ปลอดสารพิษครับ กล้วยแปลงนี่ เวลาเขาขายพ่อค้านี่เขามีใบการันตีให้ครับ ใบอันที่ทางหลวงเพิ่นออกให้ ทางเกษตรเพิ่นออกให้ครับ ออกใบเทื่อนึงได้ 3 ปีครับนี่ แปลงนี่ เป็นกล้วยแปลงปลอดสารพิษ
หลุมสุดท้ายเลยครับเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตอนมันใหญ่ขึ้นบุญแล้วครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งเด้อครับเด้อ พาพี่น้องมาอัปเดตเรื่อยๆ นะครับ โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ลาพี่น้องเบิดสุขุสุคนไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกๆ การติดตาม ขอบคุณทุกๆ การรับชมครับ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์นะครับ ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ